ตี๋ยวเนื้อเปื่อยลูกชิ้น โอ้ยฮ้อนๆเลยพี่น้องมาเด้อมาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบมาพ้อกับไก่อีกแล้วเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ไก่พามากินก๋วยเตี๋ยวจ้าทุกคน <laughs> น้ำลายไหลอันก๋วยเตี๋ยวอัน เส้นเล็กเนื้อเปื่อยจ้ะ เส้นเล็กเนื้อเปื่อยพี่น้องมามามาแซ่บๆนำกันเนาะก็ไปเก็บเห็ด ฝนตก <laughs> ฝนตกครับบ่ได้ฮอดเห็ดพี่น้องไก่ปรุงมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ น้ำส้มพริกป่น จากเมืองไทย หิวข้าวแห้งไปเก็บเห็ดพี่น้อง โอ้ยพูดนะ ผักกะมีถั่วงอกจ้ะทุกคนอู้น่ะพูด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 น่ะมึง ขึ้นช่าย ขึ้นช่ายหน้าบ้านใกล้นี่แหละจ้ะ ถั่วงอก ปาดคือแสบแท้ ถั่วงอกพี่น้องใกล้ลวกใส่นี่แล้ว นี่จะเป็นขึ้นช่าย ใกล้ใส่นี่น้ำจังหอม ใส่มะนาวนี่ <laughs> บีบมะนาวใส่ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนี่ ใส่มะนาวพี่น้องอันนี้ความมักส่วนตัวดอกหอมใส่น้ำส้มแล้วก็ ใส่มะนาวพร้อม หอมมะนาวคนอีกก่อน โอ้ สดอีกก่อนพี่น้องเอ้ยฮ้อนๆ อากาศหนาวฝนตก ฝีมือไหม <laughs> สด โอ้เสียงสด ไก่บ่ได้ใส่ไหมพี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่า ไก่ชาติแล้วปานนี้ไม้บ่อัน ไฟบ่เข้าผู้ใดบ่มาถอดปลั๊ก งอกใส่ก่อนมีแคบหมูนำเด้อจ้ะ แคบหมูใส่กัน ยามหิวมาเห็นหยังนี่โอ้อยากเป็นหมดพี่น้องเลย สั่นใส่เป็น ก็อย่างยากของหูดัง <laughs> โอ้ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องที่จะกินบ่สุภาพบ่สุภาพก็ได้ไก่ก็เป็นของไก่แบบนี้ล่ะ ลูกชิ้นละก่อน เนื้อเปื่อย ปาดที่โท เอาอีกจักบาทก่อน มา มาจ้ะ มันใส่น้ำมันหน่อยโพดจ้ะ เสียงสดไหม เป็นตาซังเนาะ <coughs> แซ่บพี่น้อง คอนเทนต์ คอนเทนต์ มา มาจ้ะ เอ้า โอ้ย เปิดอีหยังไว้เนาะ มาต่อพี่น้อง อุ้ย หอมมะนาว ทุยๆ เลย มาต่อ มาต่อ โทรศัพท์เข้าพี่น้อง อย่าลืม ขึ้นฉ่ายไก่ปลูก อ่อนดีดี หวาน เอ้า กล้องตกซะนะ ฝนตก แคบหมู เลยบ่ได้ตักมาหมดจ้ะ ต้มหม้อบักใหญ่ เนื้อเปื่อยพี่น้อง เหงื่อแตกแล้วบัดนี้ หิวแห้งๆนี่ถ้วยใหญ่ๆก็กินหมดได้ไก่ <laughs> ถ้าไปร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ บ่สองกับสามถ้วย พิเศษ ถ้วยเดียวบ่อิ่ม แคบหมู ลูกไก่ก็มักคักก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง ลูกชายก๋วยเตี๋ยวกับมาม่านี่ผู้น้อยคือกันเด้ น้องพอลิน่าคือกันน้องพอลิน่านี่สิมักไอ้ มาม่า กับขนมเส้น <laughs> เดี๋ยวเลียนออกมานำตะเกียบ โอ้ สะ <coughs> อื้นทื่นท้วงแล้วบัดนี้ จากหนาวๆ <laughs> เหงื่อสัดออก หากระดาษก่อนพี่น้อง เผ็ด <laughs> ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน เส้นหลายๆ แหมพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยว ขนมเส้น ตำบักหุ่ง เมนูโปรดไก่เลย <laughs> เนื้อเอ็นเนี่ยพี่น้อง เนื้อเศษไหม ตุ๋นเป็นชั่วโมง เพื่อนบ้าน รถเพื่อนบ้าน หมาเพิ่นเป็นตาฮักตาฮัก แกล้งบ่กล้าถ่าย <laughs> เพราะว่าหมาอยู่นี่ ไปไสมาไสเจ้าของไปนำเนาะ มีอันสายคล้องคอ <laughs> มื้อหนึ่งลาวหลุด ลาวหลุดมาจั่งใดบุ ไก่เห็น ไก่ได้ยินเสียงเติงเติงเติงอยู่ข้างล่าง ไก่ส่องเบิ่งลาวมาแล่นไล่แมวไก่ <laughs> ลาวมาแล่นไล่แมวไก่ ลาวหลุดอันนั้นมาแต่ไสบุน่ะ เจ้าของเพิ่นบ่เห็น บางมื้อเจ้าของเพิ่นก็ใส่แบบสายคล้องคอ แต่ว่าใส่เชือกยาวแหมพี่น้อง ลาวสามารถแล่นมาฮอด แล่นมาฮอดพี้เด้ เกือบหม่องไก่ปลูกผัก ปลูกสตรอเบอรี่อยู่หน้าบ้านนะ เออ ลาวคล้ายๆว่ามัดให้ลาวแบบ แต่ว่าลาวปล่อยเชือกยาวนั่นแหม ให้แบบน้องหมาแล่นเล่นได้ไกลจั่งซี้นะ <laughs> บัดนี้ลาวหลุดมาจั่งใดบุพี่น้อง ลาวมาแล่นไล่แมวไก่ ไก่ว่ามันเสียงหยัง เสียงหยัง คือจั่งแบบแมวแล่นไล่กัดกันแหม แล้วบัดนี้ก็เลยได้ยินเสียงลาวเห่า <laughs> โอ้ หมาเพื่อนบ้าน หมาอยู่นี่เขาเลี้ยงบ่ปล่อยเด้อจ้ะ เลี้ยงในบ้าน ออกนอกบ้านนี่เราต้องใส่อันนั้นกับรถ หมาอยู่นี่ต้องพาไปเที่ยว <coughs> เลี้ยงหมาอยู่นี่ส่ำเลี้ยงลูกนั่นล่ะ พาไปเที่ยว หนาวปานใดก็ต้องได้ไป ยามเราอยากออกบ้านเนาะ เห็นหมาน้องสาวตาออด ลาวชื่อหลุย <laughs> ยามน้องสาวเพิ่นนั่นไปเที่ยวต่างประเทศหรือไปประชุมไปนั่นไปนี่น่ะ ลาวสิแบบเอามาฝากบ้านย่าไว้ ไปไสก็ต้องเอาไปนำเด้อจ้ะ ในรถนี่มีแต่ขนหมา <laughs> เออ แล้วเป็นหมาพันธุ์ขนยาวเนาะ แต่ว่าฮู้ๆ ไปฮอดโรงเรียนพุ้นเด้พี่น้อง อันส่งไปฮอดโรงเรียนไปเรียน บ่แม่นไปเรียนหนังสือเด้อจ้ะ <laughs> เรียนฝึกมารยาท ฝึกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่น่ะ หมาอยู่เนี่ย เขาส่งไปโรงเรียน ว่าสิส่งน้องกาแฟไก่ไปโรงเรียนอยู่ คือสิบ่ไหวดอก <laughs> อยู่นี่เฮาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว ถ้าเวลาเดินทางไปไสเนี่ยบ่มีไผดูแลให้ ก็เอาไปฝากศูนย์เลี้ยงไว้ คือศูนย์เลี้ยงเด็กนี่แหละ <laughs> โอ้ย แพง แพง บัดนี้ยามเจ็บยามป่วย โอ้ย ค่าหมอแพงเด้อพี่น้องเด้อ แมวคือกัน ค่าทำหมัน หมานี่ เห็นน้องสาวตาออดว่าค่าทำหมันน่ะ 15,000 แต่ว่าแมวไก่นี่ค่าทำหมันนี่ตัวละ 5,000 เด้ ตัวละ 5,000 เงินอยู่นี่เด้จ้ะ ไก่ยังว่าถ้าหมดซุมนี้แล้ว แมวไก่สามตัวทำหมันหมด ตัวผู้ตัวหนึ่ง ตัวแม่สองตัว เพราะว่าไอ้ตะกี้มีสองตัว บัดนี้ตัวนั้นหายไปไสบุพี่น้องเอ้ย ฮู้ฮู้ อันแมวลูกชายไก่น่ะ ตัวนั้น ตัวบักใหญ่ฮู้ฮู้ บัดนี้ลาวหายแหม ลาวหายไป ไก่คิดว่าลาวสิไปแบบเที่ยวไกลจั่งซี้น่ะ ลาวอาจจะไปถืกสัตว์หรืออันแมวป่าหรือหมาป่าอิหยังน่ะ กัดน่ะ ลาวบ่กลับมาอีกเท่าปานนี้บ่เห็นเลย แต่ว่าไอ้ที่สองตัวน่ะ บัดนี้ก็เลยมามีน้องกาแฟ น้องกาแฟแล้วลาวเลยมีลูก มีลูกนั่นลาวก็เลยมีลูกสี่ อันมีลูกสี่ บัดนี้ก็เลยให้ เขาก็เลยมาขอไปสอง ก็เลยเหลือสอง อยู่นำไก่นี่ล่ะ ไก่แล้วเอาไปทำหมันหมดเลย พอตาหมดชุดนี้แล้วไก่บ่เลี้ยงอีกแล้วไปไสมาไส ลำบากพี่น้อง เพราะว่าเวลาเฮาไปเมืองไทยจั่งซี้ ไปทั้งครอบครัวจั่งซี้ เฮาก็ต้องแบบอาศัยให้ เพื่อนบ้านหรือว่าญาติพี่น้องมาเบิ่งดูแลให้นะพี่น้อง บางเทื่อถ้าช่วงหน้าร้อนเขาก็ไปเที่ยวกันจั่งซี้แหม เฮาก็เกรงใจเพิ่น เป็นห่วงตั๋วพี่น้อง ถ้าเฮาไปเที่ยวไปหยังเฮาเป็นห่วง แล้วเฮาเลี้ยงเฮาก็ฮักเนาะ เอา หมด <laughs> แซ่บ หมดเลย เว้าไปเว้ามา คลิปยาวแล้ว พอแล้ว คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ไก่แหน่เด้อจ้ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ไก่แหน่ ทั้งช่องเก่าช่องใหม่ ช่องแม่ไก่พาแซ่บกับแม่ไก่พากินพาแซ่บเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ บ๊ายบายจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ